ในคืนที่มืดมิดไร้แสงดาวเหนือผืนนาอันกว้างใหญ่ไพศาลของกัมพูชา ลมร้อนระอุยังคงพัดเอื่อยๆ พาเอาความเหนียวเหนอะหนะของไอฝนที่เพิ่งผ่านพ้นไป เข้ามาในห้องนอนไม้เก่าคล่ำคล้าของบ้านยายเพียร ฉันกลับมายังบ้านเกิดที่ห่างหายไปนานนับ10 ปี การเดินทางจากกรุงเทพสู่หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอันห่างไกลนี้ กินเวลาเกือบทั้งวัน ด้วยถนนหนทางที่ยังคงเป็นดินลูกรัง และเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ร่างกายอ่อนล้า แต่จิตใจกลับกระสับกระส่ายด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบลงบนผืนดินบ้านเกิด ความรู้สึกหนักอึ้งคล้ายมีใครมองอยู่ตลอดเวลาก็เข้าเกาะกลุ่ม ฉันคิดว่าเป็นเพียงความตื่นเต้นและความอ่อนเพลียจากการเดินทาง ทว่าเมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าและรัตติกาลเข้าครอบงำ หมู่บ้านแห่งนี้ก็เผยโฉมอีกด้านหนึ่งที่เย็นยะเยือกและเต็มไปด้วยเงาสลัว ยายเพียรผู้เป็นยายแท้ๆของฉัน ใบหน้าเหี่ยวย่นตามกาลเวลา ดวงตาที่เคยสุกใสบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความหมองเศร้า และแฝงไว้ด้วยความหวาดระแวงบางอย่าง เมื่อฉันมาถึงยายเพียรเพียงแต่พยักหน้าเบาๆ แล้วก้มหน้าลงจัดสำรับกับข้าว ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมามองฉันแวบหนึ่ง สายตานั้นสื่อความหมายมากมายเกินกว่าจะเข้าใจในตอนนั้น ฉันเพียงรู้สึกได้ถึงความกังวลที่ฉายชัดอยู่ในแววตาของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เติบโตมาพร้อมกับเรื่องเล่าและตำนานพื้นบ้านของที่นี่ ตลอดมื้อค่ำเสียงพูดคุยของเรามีไม่มากนัก ยายเพียรพูดถึงเรื่องข้าวปลาอาหารและชีวิตประจำวันทั่วไป แต่ทุกประโยคที่ออกจากปากยายเพียรกลับมีน้ำเสียงที่แผ่วเบาและระมัดระวังคล้ายกำลังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างไว้ เมื่อฉันถามถึงเพื่อนเก่า เพื่อนบ้านหรือญาติคนอื่นๆ ยายเพียรจะตอบคำถามสั้นๆ แล้วรีบเปลี่ยนเรื่องทันที ราวกับมีบางเรื่องที่ไม่อยากพูดถึง หรือพูดถึงไม่ได้ การตอบสนองของยายเพียรทำให้ความรู้สึกกระสับกระส่ายในใจของฉันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันนอนไม่หลับตลอดคืนแรก เสียงจิ้งหรีดเรไรรอบบ้านดังระงมเคล้าไปกับเสียงลมที่พัดยอดมะพร้าวให้เสียดสีกัน กิ่งไม้จากต้นมะม่วงใหญ่ข้างบ้านเสียดสีกับหลังคาเป็นระยะระยะ สร้างความรำคาญใจไม่น้อย แต่สิ่งที่ทำให้ฉันข่มตาไม่ลงจริงๆ คือความรู้สึกประหลาดที่ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ แม้จะปิดประตูหน้าต่างทุกบานสนิทแล้ว แต่ก็ยังคงรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาจากภายนอก มีใครบางคนกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน เสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาแต่สม่ำเสมอนั้น ดังมาจากใต้ถุนบ้านที่เป็นผืนดินโล่งๆ ใต้แคร่ไม้ เสียงนั้นเคลื่อนที่ไปรอบๆ หยุดอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนของฉันเป็นพักๆ แล้วก็เคลื่อนไปอีก เหมือนกำลังสอดส่องเข้ามา ฉันพยายามปลอบตัวเองว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่าหรือสุนัขจรจัด แต่เสียงฝีเท้าเหล่านั้นฟังดูหนักแน่นและมีจังหวะเกินกว่าจะเป็นเพียงสัตว์ ฉันแกล้งหลับตาและพยายามหายใจให้เป็นปกติ หัวใจของฉันเต้นระรัวคล้ายจะทะลุออกมาจากอก ทุกครั้งที่เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าต่าง ความรู้สึกกดดันและความหนาวเย็นก็จะรุนแรงขึ้น คล้ายมีใครกำลังจ้องมองเข้ามาจากความมืดมิดภายนอก ฉันนอนจมอยู่กับความหวาดกลัวจนกระทั่งฟ้าเริ่มสาง เสียงฝีเท้าเหล่านั้นจึงค่อยๆเงียบหายไป พร้อมกับความเย็นเยือกที่ค่อยๆบรรเทาลง ฉันลุกขึ้นนั่งบนเตียง เหงื่อก้านไหลซึมเต็มแผ่นหลัง ยายเพียรตื่นเช้ามากอยู่แล้ว และเมื่อฉันเดินลงมาจากห้องนอน ยายเพียรก็กำลังเตรียมสำรับข้าวเช้าอยู่ ยายเพียรเหลือบมองฉันแวบหนึ่งแล้วถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า หลับสบายไหม ฉันลังเลเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่สบายใจ ยายเพียรไม่ตอบอะไร เพียงแต่พยักหน้าเบาๆ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาลงไปทำกับข้าวต่อ ความเงียบงันและความไม่พูดจาของยายเพียรกลับยิ่งสร้างความหนักอึ้งในใจของฉัน ฉันพยายามหาเหตุผลให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน หรือไม่ก็อาจจะแค่ฝันไป แต่ความรู้สึกหวาดกลัวนั้นมันจริงเกินกว่าจะเป็นแค่ความฝัน 2-3 วันต่อจากนั้น เหตุการณ์ประหลาดก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกคืนเสียงฝีเท้าปริศนาก็จะกลับมาเดินวนเวียนรอบบ้าน มีบางครั้งที่ฉันได้ยินเสียงขูดขีดเบาๆที่ผนังไม้ห้องนอน หรือเสียงถอนหายใจที่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทุกครั้งที่ฉันพยายามจะเงี่ยหูฟัง เสียงเหล่านั้นก็จะหยุดไปทันที ราวกับมีใครกำลังเล่นซ่อนหาอยู่กับฉัน ยายเพียรไม่เคยพูดถึงเรื่องพวกนี้เลย แต่สีหน้าของยายเพียรดูเหนื่อยล้าลงทุกวัน ดวงตาที่เคยมองเศร้าบัดนี้กลับมีร่องรอยของความหวาดกลัวเพิ่มขึ้น ฉันเห็นยายเพียรจุดธูปบูชาพระอยู่บ่อยครั้ง มากกว่าที่เคยเห็นตอนเด็กๆ บางครั้งก็ได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วๆในตอนกลางดึก ฉันเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความเข้าใจผิดของฉันเพียงคนเดียว มีอยู่คืนหนึ่ง ฉันไม่สามารถทนกับความอยากรู้และความหวาดกลัวนี้ได้อีกต่อไป เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเริ่มขึ้นอีกครั้ง
ฉันจึงค่อยๆย่องไปที่หน้าต่าง บานหน้าต่างไม้เก่าๆที่มีช่องว่างเล็กน้อย ฉันพยายามส่องมองออกไปในความมืดมิด สิ่งที่ฉันเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเยือก ภาพร่างเงาตะคุ่มที่ยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ข้างบ้าน ร่างนั้นดูสูงโปร่งและขาวโพลน ราวกับหมอกจางๆ ฉันไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดของใบหน้าได้ แต่สัมผัสได้ถึงดวงตาคู่หนึ่งที่กำลังจ้องมองมายังห้องนอนของฉันอย่างไม่กระพริบ ความเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้ามาจับขั้วหัวใจ ฉันรีบถอยห่างจากหน้าต่างทันที หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก มือเท้าชาไปหมด ความหวาดกลัวเขาครอบงำอย่างสมบูรณ์ ฉันล้มตัวลงนอนบนเตียง ห่มผ้าคลุมโปงทั้งตัว พยายามกลั้นหายใจให้เงียบที่สุด จนกระทั่งเสียงฝีเท้าและภาพหลอนเหล่านั้นจางหายไปในรุ่งเช้า ฉันตื่นขึ้นมาด้วยสภาพที่อิดโรยและอ่อนเพลีย ในเช้าวันนั้น ฉันตัดสินใจที่จะพูดกับยายเพียรตรงๆ หลังจากยายเพียรทำกับข้าวเสร็จ ฉันก็นั่งลงตรงหน้ายายเพียรและบอกว่า ยายเพียรคะ หนูรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่ หนูกลัวมากเลยค่ะ ยายเพียรเงยหน้าขึ้นมามองฉัน ใบหน้าเต็มไปด้วยความรวดร้าว ยายเพียรถอนหายใจยาว แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวที่เก็บงำมานานหลายสิบปี น้ำเสียงของยายเพียรแผ่วเบา แต่หนักแน่นทุกถ้อยคำ ยายเพียรบอกว่า หมู่บ้านของเราแห่งนี้มีตำนานเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแสงจันทร์ แสงจันทร์เป็นหญิงสาวรูปงามที่สุดในหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน งดงามบริสุทธิ์ราวกับแสงจันทร์ยามค่ำคืน แสงจันทร์รักอยู่กับชายหนุ่มจากหมู่บ้านข้างเคียง ทั้งสองคนสัญญาจะแต่งงานกัน ทว่าชายหนุ่มผู้นั้นกลับหักหลังแสงจันทร์ไปแต่งงานกับหญิงอื่นที่ร่ำรวยกว่า แสงจันทร์เสียใจมาก นางเดินร้องไห้เข้าป่าไปในคืนวันเพ็ญ และไม่มีใครเห็นแสงจันทร์อีกเลย ทุกคนเชื่อว่าแสงจันทร์คงจะฆ่าตัวตายในป่าลึก แต่ชาวบ้านบางคนก็เล่าลือกันว่า แสงจันทร์ไม่ได้ตายไปเฉยๆ ดวงวิญญาณของนางยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ด้วยความโกรธแค้นและเสียใจอย่างสุดซึ้ง แสงจันทร์กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่คอยหลอกหลอนผู้คน โดยเฉพาะผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงาน หรือคู่รักที่กำลังมีความสุข เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเจ็บปวดที่นางได้รับ ยายเพียรเล่าต่อว่า ตอนแรกยายก็ไม่เชื่อหรอกนะ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ผู้หญิงหลายคนเริ่มฝันเห็นแสงจันทร์มาเข้าฝัน ร้องไห้สะอึกสะอื้น บ้างก็เห็นเงาแสงจันทร์แวบผ่านไปในความมืด บ้างก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนในยามค่ำคืน มีคู่รักหลายคู่ที่เลิกรากันไปโดยไม่ทราบสาเหตุ บ้างก็ทะเลาะวิวาทกันจนถึงขั้นบาดเจ็บ และมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้กับคืนวันเพ็ญเสมอ ยายเพียรบอกว่า ครอบครัวของเราเคยมีเรื่องผูกพันกับแสงจันทร์มาก่อน บรรพบุรุษของยายเพียรเคยเป็นเพื่อนสนิทของครอบครัวแสงจันทร์ และเคยให้คำมั่นสัญญาบางอย่างไว้กับแสงจันทร์ ซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาที่เกี่ยวข้องกับความรักและการแต่งงาน แต่คำมั่นสัญญานั้นไม่ได้ถูกรักษาไว้ เมื่อแสงจันทร์เสียชีวิตลง ดวงวิญญาณของแสงจันทร์จึงจองจำอยู่กับหมู่บ้าน และรอคอยให้ใครบางคนมาปลดปล่อยจากความเจ็บปวดนี้ ยายเพียรบอกว่า ทุกวันนี้วิญญาณของแสงจันทร์ยังคงวนเวียนอยู่รอบบ้านของเรา เพราะบ้านของเราตั้งอยู่ใกล้กับจุดที่แสงจันทร์เคยพบรักกับชายหนุ่มผู้ทรยศ และใกล้กับเส้นทางที่แสงจันทร์ใช้เดินเข้าป่าไปในคืนสุดท้ายของชีวิต แสงจันทร์ไม่เคยทำร้ายใครโดยตรง เพียงแต่แสดงตัวให้เห็น ให้รับรู้ถึงความเจ็บปวดและความเครียดแค้นที่นางมี แสงจันทร์ต้องการให้มีคนรับรู้เรื่องราวของนาง ไม่ต้องการให้ใครลืมความทุกข์ระทมที่นางเคยได้รับ เมื่อยายเพียรเล่าจบ ความเงียบก็เข้าครอบงำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความหวาดกลัวที่ปะปนกันไป ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมยายเพียรถึงไม่ยอมพูดถึงเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ เพราะเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจและยากจะอธิบายได้ ฉันนึกถึงภาพเงาตะคุ่มที่เห็นเมื่อคืน และความรู้สึกเย็นเยือกที่สัมผัสได้ มันคงเป็นวิญญาณของแสงจันทร์ที่จริง ยายเพียรบอกว่าสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นาง และจุดธูปเทียนบอกกล่าวให้นางรับรู้ว่ามีคนรับฟังเรื่องราวของนางแล้ว และขอให้นางไปสู่สุคติ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องแสดงความเข้าใจและเมตตาต่อนาง วันรุ่งขึ้น ยายเพียรพาฉันไปที่ศาลไม้เล็กๆ กลางทุ่งนาที่ยายเพียรสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับแสงจันทร์โดยเฉพาะ ที่นั่นมีรูปปั้นหญิงสาวที่แกะสลักอย่างเรียบง่าย ใบหน้าเศร้าสร้อยคล้ายกำลังร้องไห้ ฉันจุดธูปเทียนถวายดอกไม้ และนั่งพนมมือสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แสงจันทร์ พร้อมกับบอกเล่าด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าฉันรับรู้ถึงความทุกข์ของนาง และขอให้นางอโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ทำให้นางเจ็บปวด และขอให้นางพบกับความสงบสุขชั่วนิรันดร์ ในคืนนั้น
เสียงฝีเท้าที่เดินวนเวียนรอบบ้านก็ยังคงมีอยู่ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวของฉันกลับลดน้อยลงไปมาก ฉันยังคงได้ยินเสียงขูดขีดที่ผนัง แต่ครั้งนี้มันฟังดูแผ่วเบา และไม่น่าหวาดกลัวเท่าเมื่อก่อน เหมือนกับว่าวิญญาณของแสงจันทร์กำลังรับฟังสิ่งที่ฉันและยายเพียรทำไปให้ สิ่งที่ฉันรู้สึกคือความเศร้ามากกว่าความกลัว แสงจันทร์คงจะเป็นวิญญาณที่โดดเดี่ยวและเจ็บปวด ยายเพียรบอกว่าวิญญาณที่จองจำด้วยความทุกข์มักจะยังคงวนเวียนอยู่ ตราบใดที่เรื่องราวของพวกเขายังไม่ได้รับการปลดปล่อย และตราบใดที่ไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดที่พวกเขาสะสมไว้ วันต่อๆมา เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มจางหายไปทีละน้อย เสียงฝีเท้าหายไป เหลือเพียงความเงียบสงบของยามค่ำคืน ความเย็นเยือกที่เคยแผ่ซ่านเข้ามาในห้องก็ไม่ปรากฏอีกแล้ว ฉันรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในบรรยากาศของบ้านและหมู่บ้านแห่งนี้ ราวกับว่าเมฆหมอกแห่งความเศร้าโศกกำลังถูกพัดพาให้จางหายไป สิ่งที่ยังคงอยู่คือเรื่องราวของแสงจันทร์ที่บัดนี้ฉันได้รับรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และฉันรู้ว่าฉันจะส่งต่อเรื่องราวนี้ไปให้คนรุ่นหลังเช่นกัน เพื่อไม่ให้ความทุกข์ทรมานของแสงจันทร์ถูกลืมเลือน และเพื่อให้ทุกคนตระหนักว่าบางครั้งวิญญาณก็ไม่ได้ต้องการสิ่งใดนอกจากความเข้าใจและความเมตตา ฉันกลับมายังกรุงเทพด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ชีวิตของฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ประสบการณ์ที่หมู่บ้านชนบทแห่งนั้นได้เปิดโลกทัศน์ให้ฉันได้เห็นถึงโลกอีกใบหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังม่านแห่งความจริง ฉันรู้ว่าแสงจันทร์อาจจะยังคงวนเวียนอยู่รอบๆหมู่บ้านของเรา แต่ไม่ใช่ในฐานะของวิญญาณที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นดวงวิญญาณที่ต้องการเพียงการรับรู้และเยียวยา เรื่องราวของแสงจันทร์กลายเป็นตำนานที่ฉันจะเล่าขานต่อไป ตำนานที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาจจะอยู่ใกล้เรามากกว่าที่เราคิด และบางครั้งสิ่งที่เรากลัวที่สุด อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องการความเข้าใจจากเรามากที่สุด และความเงียบสงัดของยามค่ำคืนในชนบทกัมพูชายังคงก้องกังวานอยู่ในความทรงจำของฉัน เสียงลมที่พัดผ่านยอดมะพร้าว เสียงจิ้งหรีดที่เรไร และความรู้สึกเย็นยะเยือกที่เคยสัมผัส ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวฉันไปแล้ว เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าผีเขมรที่มาจากปากคนเฒ่าคนแก่ ที่ฉันได้ยินกับหู สัมผัสด้วยใจ และจะไม่มีวันลืมเลือนไปตลอดชีวิต